ทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนๆ Nine Entertain ทุกคนนะครับผมแล้วก็แฟนคลับของศิลปิน ทุกท่านที่มาในวันนี้นะฮะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของงานครบรอบ 13 ปี Nine Entertain นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก น่ารักมาก น่ารักมาก นะครับผม ยังสบายดีกันอยู่หรือเปล่า ร้อนเปล่า ไม่ร้อนดิ ไม่ร้อนใช่ไหม ร้อน ร้อนร้อนร้อน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดี พี่น้องทุกท่านวันนี้นะครับผมก็ ผมเชื่อว่าหลายๆคนมาตั้งแต่เช้าแล้ว ไหนใครมาตั้งแต่ 10 โมงบ้างที่นี่ โอ้โห กินข้าวกินปลายังเนี่ย ระวังป่วยไม่สบายนะครับผม ฮะ รอพี่กัน ขอบคุณมาก น่ารักมากแซวเล่นแซวเล่น เอาละวันนี้มีหนึ่งเพลงนะครับผมมามอบให้กับแฟนๆ Nine Entertain ทุกคน แล้วก็ในโอกาสครบรอบ 13 ปีที่นี่นะครับ ก็ขอให้ แฟนๆ Nine N แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับผมมีความสุขมากๆครับ ขอให้อยู่คู่กับคนไทยไปเป็นร้อยๆพันๆปีเลยนะครับผมเพลงนี้ครับมอบให้กับทุกคนครึ่งใจจ้ะ ขอดูมือครึ่งใจจากทุกคนสูงๆได้ไหมครับผม Yeah
แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา ก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้นานเหลือเกิน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่องไปสามหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไปว่าขอเติมเต็มใจให้เธอ แต่ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง
ว่า
คงมีสิทธิ์ แต่วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ เยอะเองก็อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่งในแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ
เอากรี๊ดหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้นะที่อยู่รอกันมานะครับผม มา ร้องด้วยกันท่อนนี้
อยากขอ ให้เธอเริ่มต้นใหม่
ดังอีก
เก็บเขาไว้ ครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่องในแสงหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียง ขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ก็ขอไปส่องในแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
ขอบคุณมากครับ
กัน นภัทรอิ่มใจเอื้อ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กันครับเมื่อกี้พี่โน่ขึ้นมาเหงื่อโซกเลย
ค่ะ
ครับผมเช่นกันครับ
เราเพื่อความเท่าเทียม
ไม่ต่างกัน
คุณจะซับอีกไหม
ซับค่ะ
นี่ก็
ครับผม ขอบคุณที่ซับให้ตั้งแต่ข้างล่างเวทียันข้างบนเวทีครับ
ครับ โอ้โหแปลว่าที่พี่โน่พูดไว้นั่นเป็นเรื่องจริง
เขาก็ดูแลทุกคน
เป็นพิธีกรเองต้องทำได้ทุกอย่าง
ใช่
เราดูแลศิลปินอย่างดี
คุณ
เออ
คุณกันครับผมเมื่อกี้คุณโน่เนี่ยเขาโอ้โหกว่าจะส่งให้คุณได้นี่เขาเล่นใหญ่อลังการดาวล้านดวงมาก
ค่ะ
ครับผม
เลย
ดีดีมาก
คุณลองส่งกลับไปหาเขาดีไหมฮะคือเขาไม่ได้ขึ้นมาใหม่นะฮะแต่เป็นโอกาสล้างแค้นของคุณนะครับ
เออไม่ดีกว่าครับผมเพราะว่าพี่โน่เป็นคนน่ารักมากนะครับแล้วก็
ครับ
เป็นพี่ชายที่ผมแบบ
พูดง่ายว่ามาแบบพระเอก
รักมากจริง คือไม่เคยมีใครที่ผมรักมากขนาดนี้มาก่อน
ฮะ ไม่เหงื่อตกไม่เหงื่อตก
เราเล่นเราเล่นรักจริงรักจริง
ฟันนังกรอดเลยนะฮะ
ครับผม
อ่าฮะชอบไหมวันนี้ได้มางานกับเรา
ฮะ ชอบมากคนเยอะมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่
ค่ะ
ได้มาอยู่รอกันแล้วก็มาร้องเพลงร่วมกันในวันนี้นะครับผม
ใช่แล้วอวยพรนายในของเราด้วยดีกว่า
ครับ
ครับครบรอบ13 ปีแล้วนะครับผมก็ขอให้
ค่ะ
Nine Entertain นะครับผมมีความสุขมากครับขอให้พี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนนะครับผม happy happy แล้วก็ขอให้
ค่ะ
กิจการรุ่งเรืองนะครับมีแฟนๆมีคนติดตามนะครับผมแบบทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเป็นร้อยๆปีเลยครับผม
ค่ะ อย่าลืมฝากผลงานของตัวเองด้วย
ครับผม
ครับก็มีผลงานตอนนี้มีรายการ4โพธิ์ดำดูหรือเปล่า
โอ้
นะครับฝากด้วยนะฮะทุกคืนวันพุธนะครับผม 4 ทุ่ม 20 ทางช่องวันนะครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ
ถ้าคุณอวยพรให้ดูช่องวันคุณต้องอวยพรให้ดูช่อง9ต่อทันทีเลย
ครับถูกต้องครับช่อง 9 ก็ต้องดู
ครับครับผม
คู่กัน พอสีโพธิ์ดำโฆษณาปุ๊บเปิดไปช่อง 9 นะครับ
โอ้โห นี่คือศิลปินตัวอย่างคุณปรบมือสิครับ คุณจะทำแบบนี้ที่ไหนครับ
อย่างที่พี่โน่บอกไปนะครับผมทีวีบ้านเรามีหลายช่อง
ครับผม ถูกต้อง
หนึ่งในนั้นคุณต้องดูคือช่อง 9 และช่องวันครับผม
พบกันครึ่งทาง
ถูกต้อง
มาอย่างเท่าเทียม
ครับผม
ถูกต้องนะขอบคุณมากวันนี้ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณ